ไป
เอาเค้กไปไหนคะ
โอเคไปให้คุณพ่อครับเชิญเลยครับ
เนื่องในวันอะไรคะ
วันเกิดพ่อครับวันเกิดพ่อไทย
ตามมาเลยค่ะ
เอามาเค้กมาแล้วมาตรงนี้มาขึ้นมาข้างบนทุกคนทุกคน
อ่ะเชิญแขกครับเชิญแขก
ตรงนี้ตรงนี้
เชิญแขก
นี่เหรอตาย
นั่นแหละเอากระจาดวางนั่นแหละ
มามามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาเร็วมา
ตัดเค้กตัดเค้ก
กกทมา
แค่นี้พอไหมปิดไฟแค่นี้พอนะ
มาทุกคนเชิญค่ะ
แอบ
Happy birthday to you.
เดี๋ยว ไปทุกคนไป
มา
มาก่อน
แฮป
แหบเร็วแหบ
ยายแตงไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ
อยู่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  เอาคนเฒ่ายังไม่มามามาทางนี้ไหนอย่าลองมา
เดี๋ยวเทียนจะหมด
มานะ เอ๋มาทางนี้ ยายแตงมาทางนี้ เอาไปมันล้อมวง มันจะมาเรียมา อ้าวไอโชคดีสุขสีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใจ จะใจทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาคืนทำสิ่งใดจงรู้ล่วงลาบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday อีกรอบหนึ่ง day to you อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Woo-hoo. Happy birthday to you. Woo-hoo. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. เย้
แสดงว่าพลังยังดีนะ
เออได้เลยไม่
พวด
บอกมาเลย
พวดเดียวหมดเลย
เที่ยวเลย
ฮะ
ว่าไงนะ
เฮ้ย
ว่าไง ก็บอกว่าแล้วยังดีอยู่ดีกว่า
ไม่ ก็ถามว่าทำไมเทียนน้อยแท้บอกอายุหกสิบหก
โอ้ ยังน้อยเนี่ย